วันนี้เรามาเสริมแหนบให้กับ Isuzu Highlander ครับ คันนี้เป็น Highlander รถยกสูงนะครับ แต่เป็นรถยกสูงรุ่นเก่านะครับ ซึ่งแหนบจะอยู่ใต้เพลานะฮะ เราใช้แหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ สอง แผ่น แหนบ สอง งอข้างละ หนึ่ง แผ่น โช้ค หนึ่ง คู่นะครับ แหนบด้านหลังเราทำการดัดโค้งขึ้นให้นิดนึง เพื่อจะให้รับน้ำหนักได้ไวขึ้นนะครับ คันนี้จะมีช่องห่างเยอะนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวรถคันนี้เขาจะต้องไปใส่คอกอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะเซตแหนบให้ห่างกันนิดนึงนะฮะ แหนบด้านหน้าและแหนบด้านหลังก็จะห่างกันนิดนึง เดี๋ยวยกคอกขึ้นไปนะฮะ ตัวรถก็จะยุบตัวลงมาอีกนิดนึง แล้วก็กำลังดีนะครับสำหรับ Highlander เป็นรถรุ่นเก่ารถยกสูงนะครับ แต่รุ่นนี้จะเป็นแหนบอยู่ใต้เพลาแหนบก็จะใช้ตัวเดียวกับของตัว ดีแม็ก ตัวเตี้ยเช่นเดียวกันนะครับ แหนบจะใช้ตัวเดียวกันเลยสำหรับแหนบ ยี่สิบ มิลนะใช้ตัวเดียวกันความยาวเท่ากันนะครับ แต่เราจะทำการดัดนิดนึง เพื่อจะให้ด้านหลังเนี่ยรับน้ำหนักได้ไวขึ้นนะครับ เราจะดัดโค้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลย เพื่อจะรับน้ำหนักได้ไวขึ้น โอเค ใช้โช้คหนึ่งคู่นะครับ เป็นแกน ยี่สิบ มิล สวยงามครับ สามารถที่จะเอาไปรองรับน้ำหนักได้ประมาณ สาม ตันครับ สาม ตันก็ใส่ได้ เดี๋ยวไปใส่คอกสูงก็สามารถที่จะวิ่งงานได้แล้วครับ เปลี่ยนกระทะล้อหนึ่งคู่ด้วยนะครับ ใช้กระทะขอบสิบห้า กระทะของบอยขอบสิบห้า เปลี่ยนน็อตด้วยนะครับ เปลี่ยนน็อตให้ใหม่ น็อตเดิมเป็นน็อตซิ่งนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ยาง เอ็กซ์ ซี ดี ขอบสิบห้า เข้าไป ล้อก็ไม่ออกนะ สวยงามนะฮะ ตัวนี้เขามีโป่งอยู่แล้ว อันนี้ล้อเดิมครับ ล้อเขาจะมีโป่งอยู่แล้วก็ล้อไม่ออกเลยสบายอย่างนี้นะครับ ให้ดู สวยๆแบบนี้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะ ก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ ตัวสแลกใช้แปดนิ้วครึ่งนะครับ เหล็กรัดแหลบใช้ก็ประมาณห้านิ้ว หรือสี่นิ้วครึ่งประมาณนั้น โอเค สวยงามครับ